สวัสดีครับทุกท่านนะ เอ๊ะใครมา
เออ
รู้สึกว่าน้องมะปรางจะมานะท่านผู้ชม มานี่เร็ว น้องมะปรางมานะท่านผู้ชม นะ อันนี้ โอ้วันนี้มาชุดนักเรียนเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ดู โอ้ สนิทกันมากเลย
บอกบอกเจ้าหาลูกเองมาดิ เดี๋ยวมาจับไฟไปสิ
น้องมะปราง วันนั้น วันนั้นหนูจำได้ไหมลูก ว่า มีหนูหนูมีหนูมีของเล่นอยู่ที่บ้านกี่กี่ชิ้นนะ มีอยู่สองชิ้นเองเหรอ โอ้ มีอยู่สองชิ้นเอง ดู <laughs> มีอยู่สองชิ้นเองปะ มีของผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้หนู
เดี๋ยว นี่เหรอ
มี
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คิดดิ
เดี๋ยวลุงหาอะไรมาเต็ง ขากล้องก่อนนะ
มีเพียงดีของของล่าง
ใช่ ไม่ใช่อันนี้นะลูกเดี๋ยวผม
อ๋อสบายเออ
มาขากล้องขากล้อง
สวัสดีครับ รอครับรอคนฮะผู้ใดรอสบายดีทุกท่าน
มานี่ลูก
เอฟ ซี
มานั่งนี่นั่งนี่เลย มานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่เออ
เออให้นี่เลย
นี่
มีของฝากด้วยเหรอ
มี
โอ้
เดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยว
หนูเยอะอะไรหนูเอ้ย เออ
วันนั้นน่ะ
อืม
วันนั้นน่ะ
น้องมะปราง
เออ
มี อ่าน้องมะปรางเนาะ
เออ
ไป เดี๋ยวเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อน
มีอะไรบ้างน้องมะปรางมา
อ่า
วันนั้นน่ะน้องมะปรางมากับแม่มาเกี่ยวข้าวอยู่ตรงนี้ แม่มารับจ้างเกี่ยวข้าว
อืม
แล้วน้องมะปรางก็หยุดเสาร์อาทิตย์พอดี ผมก็เลยไปสัมภาษณ์น้อง
ครับ
ไปสัมภาษณ์น้องว่า น้องมาทำอะไร
อืม
น้องก็ตอบว่ามาเฝ้าแม่เกี่ยวข้าว เออแล้วน้องก็เล่าชีวิต น้องอยากเป็นอะไรนะ โตขึ้น
โตขึ้นอยากเป็นคุณครู
โตขึ้นอยากเป็นคุณครูแล้วพี่พี่ชายอยากเป็นอะไรนะ
พี่ชายอยากเป็นผอ
พี่ชายอยากเป็นผอ
โอ้
แต่ว่า
ครูไม่หนูไม่ครูไม่ทบพอเลยหนูน่ะ
ทำไมทำไมหนูไม่เป็นผอ
ไม่อยากเป็นผอ
เอ อ
อ๋อไม่อยากเป็นผอแต่ว่าอยากเป็นครูใช่ไหม
เออ พอพอครูครูครูอาจารย์นะ
อ๋อ นี่นะโตขึ้นอยากเป็นครู
เออ
แล้วน้องก็เล่าเล่าประวัติของตัวเองอยู่ที่บ้านเนี่ยจนมากเลยเหรอ จนมากเลย
จริง
อยู่ที่บ้านน้องบอกว่าจนมากเลย
เดี๋ยว
แล้วน้องมีของเล่นอยู่กี่ชิ้นนะ
เออ
อยู่สองชิ้นเอง
เออ
ผมก็สัมภาษณ์ไปเรื่อยเปื่อย
เออ
สุดท้ายก็จบอยู่ที่น้องถอนงอกให้
เดี๋ยว
ใช่วันนั้น
จ้างจ้างจ้างน้องกี่บาท
วันนั้นให้สิบบาท
โอ้ให้ร้อยไปเลยสิบบาทพอเลยเหรอ
ค่าถอนงอก แล้วผู้ใหญ่ใจดีท่านก็เห็นว่าน้องเขาน่ารักดีแล้วก็แบบกล้ากล้าพูด
เออ
นะ มีของมาให้น้อง
เออมีเหรอ
นี่
โอ้อะไรเอ่ย
มีของชิ้นเนี่ยเขาเขียนมาว่า
เออ
ฝากให้น้องมะปราง
อ๋อ
ผมก็งงเฮ้ยน้องมะปรางไหนเนาะ
คืออะไร โอ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
้รู้แล้ว ยังเหรอ
ของชิ้นนี้หรือเปล่าเดี๋ยวอ่านชื่อก่อนนะ น้องมะปรางนี่ไง ชื่อน้องมะปราง
แล้ว มีของฝากด้วยน้องปรางมีของฝากด้วย
ใช่
น้องมะปรางนี้คือเด็กหญิงเหรอเนี่ย
ลุงรู้ว่าคืออะไรลุงรู้นะ
เด็กหญิงอะไรเนี่ย
ลุงรู้คืออะไรลุงไม่บอก
อันนี้ของหนูนะลูก
อ่าเปิดโชว์ด้วยป่ะ
แกะเลยไหม
เดี๋ยวเลย
แกะเลยเหรอ
เออแล้วลุงจะรู้เหมือนกันให้ลุง
อ่ะอ่ะถือก่อน ถือถ่ายรูปก่อนยิ้ม
เออเยี่ยมไปเลย
ยิ้มมองมองกล้องมองกล้อง
เออ
จ้าหน่อย
ไปจ้าเดี๋ยวจ้าเลยไปจ้าก่อน
ขอบขอบ เออ
เออ
เดี๋ยวเราหาคัตเตอร์มาแกะให้น้องดูก่อน
ลุงรู้คืออะไรอ่ะ มันคือของฝาก
นี่คัตเตอร์มา
เออ
เดี๋ยวเราจะแกะให้น้องดูเลย
เออเฮ้ยปาดเลยมันจะโดนเนื้อนะ
เหรอ
เออ
ข้างในนี่คืออะไรยังไม่รู้เลยนะ
เออผมรู้แต่ผมไม่บอกอ่ะ
เจ้าบ่าวรู้แล้วเหรอ
เออ
แอะ
อะไรผมไม่รู้อ่ะ บอกผมไม่ได้หรอก
หนูเต้นเต้นเก่งด้วยเหรอ
เดี๋ยว
ปกติเต้นเพลงอะไร ฮะ
เพลง เพลงอะไร
ฮะ
หนูไม่รู้
หนูไม่รู้
เร็วจะดูเจ็บยังไง ใช่ ถึงดูดูก็เก่งเล่นนั่นเลย
น้องเขาเต้นเก่งด้วยคุณตาบอกอ่ะ
เดี๋ยวผมเก่ง
แก แกอันนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะ
โอ้ รู้แล้ว โอ้
เฮ้ย
เห็นหน้าตาแล้ว
ตุ๊กตาตุ๊กตา
ใช่ไหม
ตุ๊กตาตุ๊กตา ตุ๊กตาเบบี้
ลาพี่เขาเรียกเมฆแบบนี้
หายเนาะ
บอบอบอมีข้างล่าง
โอ้ โอ้ โอ้
เออเอา เอา
โอ้
พี่นายให้น้องพี่นาย
เอา
เอา
ให้น้องถือด้วย
เอามี
เอา
ถ่ายถ่ายภาพ
มีมีเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะ
มีสะพายเปลี่ยนพร้อมบ่
เออ
หนูชอบไหมลูก มันคืออะไรอ่ะ ฮะ
ตุ๊กตาบาร์บี้
ตุ๊กตาบาร์บี้เหรอเอ้าหนูรู้ได้ไงอ่ะ
ลุงลุงไม่รู้เลยลุงว่าลุง
หนูเคยเห็นเหรอ
หนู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 อยากจะได้ป่ะจะได้หรือเปล่า
หนูชอบไหม
เหรอ ลุงไม่อยากได้ลุง
ชอบมากเลยเหรอ
โอเคนะ
อืม
ลุงบ่าวก็อยากได้นะบาร์บี้
ไม่ไม่ไม่ทำลุงลุงไม่อยากได้ลุงไปทำไมลุง ทำแต่เขาอยากได้นะ
กลับกลับไปนี่จะจะจะเล่นเลยไหม นี่มันมีชุดด้วยนะนี่
เปลี่ยนชุดได้มีผมได้นะ
มีเอ้ยมีรองเท้าด้วย
มีวีเปลี่ยนรองเท้าได้
มีหวีด้วย
กลางคืนกลางคืนมันจะมานั่งคุยด้วย
เหรอ
เออ
เฮ้ยรู้สึกว่าตรงนี้มันจะงอได้ด้วยนะนี่เท้านี่
งอได้ดิ
มีชุดเปลี่ยนให้
เออมีหวี
แล้วก็มี มีอะไรตรงนี้ อันนี้คืออะไร
เฮ้ยทำให้ใส่ขาเองหรือเปล่าที่ไหนอ่ะ
มีแว่นตาด้วย
นี่นี่มีทุกอย่างคือเราแต่งหน้าได้ไง
โอ
ให้ให้ใส่ขาเองหรือเปล่าน่ะ
้
เออ
ขาใส่มายังน่ะ
นี่ ขาเขาใส่มาแล้วเออเป็นแบบ
เสร็จแล้ว
แล้วมันงอได้เนาะ
งองอได้
ดีโอ้เราผมก็ชอบเลย
อืมชอบไหมลูก
ชอบ
ขอบคุณ
เด็กๆชอบแต่เราเราทำเราเราคงแบบ
ใช่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหน่อยลูก
ปล่อย
ขอบคุณค่ะ
จ้
นิ้วได้
ขอบคุณค่ะ
า
เออ
ขอบคุณค่ะที่เมตตาหนู
ขอบคุณค่ะที่เมตตาหนู
อ่าครับผม
โตขึ้นหนูจะเป็นครูให้ได้
เรียน
แล้วก็เลื่อนขั้นเป็นผอ ไม่เป็นเหรอ
ไม่รู้ไปพอก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยไปครู
สรุปเป็นไหมครู เป็นเดี๋ยวเนาะ โอเค ขอให้ได้เป็นครู
ครับผมขอบมากครับ
<laughs> อะไรก็เป็นความน่ารักของน้องๆฮะ
ครับผมก็เดี๋ยวผมจะมีความประมาทจะผมไปบ้าบ้าบอบอแบบนี้แหละ
ผมก็เห็นว่าน้องเงาๆวันนั้นก็เลยเอามาเอามาสัมภาษณ์ซะเลย
ครับผม มีชื่อเปล่ามีชื่อ
นะ
เอฟ ซี ไม่มีเหรอ
อ่ะ
เอฟ ซี บอก
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่เมตตาน้องมะปรางเนาะนะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะหวังว่าท่านเห็นคลิปนี้แล้วน่าจะดีใจนะ
ครับ ครับ เออดี
นะ น่าจะแบบชื่นใจนะดูเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาให้ลุงในเล่นเล่นด้วยนะลุงในเล่นด้วย
ครับ <laughs>
แบกแบกแบกกันเล่นนะ
อืม
เออ
โอเคครับผม
วันนี้มาได้
สวัสดี
ขอบคุณ
ชุดนักเรียน
ครับผม
ที่รับชมครับ
เลย นะ ต่อไปที่บ้านหนูก็มีของเล่นกี่ชิ้นแล้วนะ มีเป็นสามชิ้นแล้วสามอย่างนี้แล้วทีนี้ อ่าถ้าใครถามว่าหนูมีของเล่นกี่ชิ้นหนูก็ตอบว่ากี่ชิ้น สามชิ้นแล้ว <laughs> มีสามชิ้นแล้วน้องมะปรางนะท่านผู้ชม นะ มากับตาเหรอ มากับคุณตาอืมคุณตาไปรับมา
มากับพี่หนูด้วย
พี่หนูก็มาด้วยเหรอ โอเคงั้นเอาไปอวดคุณตาเลยเร็วไปเอาไปอวดคุณตาเลย อ่าหนูได้อะไรหนูไปอวดคุณตาเลย นี่นะท่านผู้ชม ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะเดี๋ยวสักวันอาจจะตามไป เล่นกับน้องที่บ้านนะฮะ นี่นะท่านผู้ชมคุณตาก็พามานะ นี่อ่ะโอเคครับผม ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ทุกท่าน นะไม่น่าเชื่อนะ <laughs> ว่าผู้ใหญ่ใจดีจะส่งสิ่งนี้มาให้ผมก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> มีชื่อน้องมะปรางอ่ะใครน้อวะ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ